แดดออกแล้วค่ะ เข้ามาเปิดห้องคุยกันนะ เดี๋ยวจะให้ดูห้องนี้ก็ถ้าเผื่อฝนตกอะไรต่างๆ เราต้องปิดนะคะ เพราะเราเปิดเป็นกระจกข้างหน้า ฝนสาดเดี๋ยวก็มันจะมัวจะอะไรต่างๆได้ พอเวลาที่มีแดดแล้วเราค่อยมาเปิดให้แสงแดดมันเข้าห้องจะได้สว่าง แล้วก็เก็บข้าวของไว้เยอะเช่นนะคะ ก็ข้าวของเครื่องที่จะใช้ประโยชน์อะไรต่างๆ อันนี้ก็กล้องที่มี memory card ซื้อมายังไม่ได้ใช้เลยนะคะ ก็เผื่อไว้มันต้องใช้กับคอมพิวเตอร์นะคะ ต้องเสียบกับ PC ต่อเข้าไป เดี๋ยวหาที่นั่งให้เหมาะๆแล้วค่อยมาคุย นั่งคุยกันค่ะ โอ้สูงไปหน่อยหรือเปล่า เดี๋ยวปรับนิดนึงนะ สูงไปนิดนึงเห็นหน้าหน่อยเดียว วันนี้เพิ่งเข้ามาเปิดห้องนี้ค่ะ เพราะว่าฟ้ามืดนะ ฟ้ามืด ฝนตกไปทั่วเราก็เลย โอ เคไหมต่ำมาหน่อยนะคะ จะได้เห็นหน้ากันชัดๆ เข้ามาเปิดห้องแล้วก็เลยโอ้ยังสูงอยู่นะ เข้ามาเปิดห้องแล้วก็เลย ทำคลิปซะหน่อยแล้วกันนะคะ ห้องนี้ก็จะใช้เป็นที่เก็บ ข้าวของอะไรต่างๆเนี่ย นะคะ โอเค ประมาณนี้ สูงไปก็จะเห็นเพดานเยอะนะคะ วันนี้ก็แต่งตัวสบายๆ ยังรู้สึกไม่สบายอยู่นะคะ เวียนหัวปวดหัวกันไปอย่างเงี้ย ก็ที่นั่นให้เห็นแล้วซื้อเตรียมไว้แล้วยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ เป็นสำหรับกล้องถ่ายรูปแล้วก็บันทึกด้วย เขาเรียก Memory Card นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือไฟสำหรับเพิ่มแสงสว่าง คีบไปที่โทรศัพท์แล้วมันก็เพิ่ม แต่ก็ดูแล้วก็สว่างนิดเดียวนะคะ เราใช้แบบอื่นได้ดีกว่านะ เดี๋ยวขออนุญาต <laughs> ปรับเปลี่ยนนิดหน่อย รู้สึกว่า มุมมันไม่ดีนะคะ สู้มุมเก่าไม่ได้ ขอเปลี่ยนนิดนึงนะ มุมนี้ดีกว่านะคะ ทำไปด้วยเปลี่ยนไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ เวลาเรามันน้อย เราก็มานึกถึงว่า เวลาเรามันน้อยนะ ก็เนี่ยพอไม่สบายก็จะมาได้คิดว่าวันเวลามันเป็นของมีค่านะคะ อะไรต่างๆมันเกิดขึ้นได้มากมายนะ เพราะฉะนั้นทำอะไรได้ทำเลยนะคะ อย่างเมื่อวานเนี่ยนั่งอยู่ก็เวียนหัวปวดหัวปวดหัวชนิดว่า นั่งไม่ได้ <laughs> ต้องนอน นอนทั้งวันนะคะ นอนแล้วก็ทานยา วันนี้ก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็ยังดีขึ้น ก็คิดว่าตัวเองทำอะไรเร็วไปหรือเปล่าอ๋อเดี๋ยว อากาศมันก็ไม่เสมอนะคะ เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนอะไรอย่างเงี้ย ร่างกายเราก็จะปรับไม่ทัน เพราะฉะนั้นก็จะ เป็นไข้และยิ่งสูงอายุเข้าแล้วเนี่ย เขามันก็เป็นได้ง่ายหมด เขาบอกให้เดินช้าๆ หมุนตัวช้าๆ คนเราเนี่ยถ้าทำอะไรด้วยความรวดเร็วของเรา เราก็จะเป็นปกตินิสัยของเราเป็นแบบนั้น มันจะกลับมาให้ช้าๆเนี่ย บางทีมันก็เป็นการยากเป็นการฝืนตัวเองนะคะ ทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อนๆก็คงเห็นและอย่างที่ซี่เนี่ยพูดเร็วทำอะไรเร็ว บางทีก็ลุกเหินเดินเร็วเนี่ย เราก็ลืมไปว่าเราอายุเยอะแล้ว 60 ไปแล้วเนี่ยนะ แล้วก็อะไรต่างๆร่างกายมันก็แปรเปลี่ยนมันไม่ใช่เด็กๆวัยรุ่นที่จะแข็งแรง เลือดลมสูบฉีดดีเนี่ยบางทีมันก็ติดขัดนี่นั่นโน่น บางทีก็เขาเรียกอะไรความดันขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยพอเรามาวัดนะมันก็ปกติแล้วแต่มันปูดปี๊ดปูดปี๊ด ด้วยฉับพลันทันใดของเขาถ้าเขาก็เข้ามาปกติเนี่ยแต่ตอนที่เขาเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราก็หัวสมอง <laughs> เราก็มึนงงปวดหัว พอมันถ้ามันได้ปวดหัวแล้วมันนานนะคะ กว่ามันจะหายกลับเข้าสู่ภาวะปกติเนี่ย หายไปแล้ว1วันอ่ะเขายังชั่วตื่นนอนขึ้นมาก็โอเคดีเสร็จแล้วก็นี่พอสายๆก็เริ่มมาเป็นใหม่นะคะ หรืออาจจะขึ้นอยู่กับอากาศด้วย อากาศร้อนอบอ้าวเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่เล่าให้ฟังแต่ละคนมีโรคส่วนตัวโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะคะ ส่วนตัวไม่เหมือนกัน ตัวเองเนี่ยจะเป็นอะไรที่อยู่ที่ร้อนไม่ได้ เพราะอากาศร้อนปุ๊บขึ้นมาเนี่ยร่างกายมันจะปรับไม่ทัน มันจะเวียนหัวขึ้นมาทันทีเลย เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยว <laughs> เพื่อนๆเข้ามาชมแล้วบอกเอามานั่งเล่าทำไมเรื่องของเธอยังไม่ใช่เรื่องของฉันเข้าใจนะคะ ขออภัยก็เล่าสู่กันฟังแล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่เป็นแฟนช่อง JeezzyY เนี่ยนะคะเราก็อาจทำหลายๆท่านก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยแล้วก็คงเป็นโรคภัยไข้เจ็บแบบเดียวกันอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะคะพอเวลาเจอทักทายกันก็เป็นยังไงคนบอกโอ้เดินไม่ค่อยไหวเดินไม่ค่อยได้เดินช้าจีซี่บอกไม่เป็นไรเดินช้าดีกว่าเดินไม่ได้นะบางคนก็ใช้3ขาแล้วนะคะที่หมอเขาให้อะถ้าเราไปโรงพยาบาลเนี่ยเราเดินไม่สะดวกเราเดินไม่มั่นคงเนี่ยโรงพยาบาลหมอเหมือเขาก็จะให้3ขาเรามา แล้วก็เอาไว้เดินบางคนก็บอกโอ้ไม่เอาอายจังเลยเดินไม่ได้ทำอย่างนี้ แต่บางคนก็เพื่อความสะดวกในเมื่อเรายังดีกว่าไปหกล้มนะคะ ก็อย่างเงี้ย ก็จะใช้3ขาไปนะคะ JeezzyY ก็เจอเพื่อนวัยเดียวกันเนี่ยจะเป็นกันเยอะแล้ว ถ้าเผื่ออ้วนนะคะ ถ้าอ้วนเนี่ยก็จะเป็นไว แต่อย่าง JeezzyY ไม่อ้วน JeezzyY ก็จะเป็นโรคอื่น คือโรคความร้อนเนี่ยนะคะ พอความร้อนขึ้นสูงอากาศแปรปรวนเนี่ยร่างกายเราแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน มันปรับสภาพไม่ได้ มันก็จะร้อนปู๊ดขึ้นมาที่หัวเนี่ยแล้วก็ปวดสมองปวดหัว <laughs> นะเสร็จแล้วพอเมื่อ อะไรเปิดแอร์เปิดพัดลมอะไรเยอะๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่า เราร้อนเพราะนั่นนะคะบางทีว่าอากาศก็เย็นแต่ความรู้สึกในตัวเราอยู่ๆมันก็ร้อนปู๊ดขึ้นมาเนี่ยนะคะเราก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าไปหาหมอเขาก็วิเคราะห์ไม่ถูกนะคะเคยไปหามาแล้วเขาบอกโอ้ไม่รู้เหมือนกันวิเคราะห์ไม่ถูก นะแล้วเราก็ไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยแล้วเป็นอย่างนี้แป๊บเดียวแล้วก็หายประมาณวันสองวันเนี่ยแล้วก็หายแต่แล้วก็เหมือนปกติไม่มีอะไร ก็ถึงบอกว่าJeezzyY ก็เป็นคนโชคดีที่ไม่มีโรคภัยร้ายแรงอะไรนะคะก็เล่าสู่กันฟัง คุยสบายๆยาม อากาศไม่แน่ไม่นอนแต่ยังโชคดีว่าฝนยังไม่ตกนะคะหลายที่ก็ฝนตกน้ำท่วมเขาบอก55 56จังหวัดก็เกือบจะทั่วประเทศแหละ แล้วก็พอน้ำฝนตกมาน้ำป่าไหลทะลักเข้าตัวเมืองอีกนะคะตั้งแต่เชียงใหม่เชียงรายมาตอนนี้รู้สึกจะมาหนักที่เพชรบูรณ์นะคะก็เอาใจช่วย JeezzyY ก็มี FC แฟนคลับอยู่เพชรบูรณ์เยอะทีเดียวนะคะก็ขอให้รอดปลอดภัยเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกว่าบ้านชั้นเดียวไม่ได้นะมันต้อง2ชั้น3ชั้นจะได้มีทางหนีทีไล่ชั้น1ท่วมไปแล้วเอาไปชั้น2ชั้น3เขาบอกว่าหลักการเดี๋ยวนี้นะคะอย่าเก็บของไว้ชั้นล่างให้เก็บของไว้ชั้นบนให้หมด ชั้นล่างเอาไว้โชว์ให้กว้างๆสะดวกสบายนะ นะคะบอกว่ามันจะได้เคลื่อนย้าย ไม่ลำบากด้วยอย่างบ้านJeezzyY ก็มีตู้เย็นทุกชั้นเลยนะก็อยู่ตรงไหนก็โอเคไม่อดไม่อยากกันก็เพื่อนๆก็ลองทำตามเอาที่สะดวกนะคะเอาที่มีกำลังเพราะของอย่างนี้มันมาซื้อหาเดี๋ยวนี้ก็คงไม่ได้แล้วมันต้องค่อยๆซื้อไว้ทีละเล็กทีละน้อยเอาที่เราสะดวกนะคะพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอให้รักษาตัวเองให้รอดปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าป่วยในสภาวะอากาศไม่แน่ไม่นอนฝนตกเย็นฉ่ำอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าพืชภัยอะไรต่างๆมันมีพิษไปหมดไปเด็ดไปถอนอะไรเงี้ยเดี๋ยวพิษมันก็เข้ามือเข้าอะไรพยายามล้างเยอะๆเราเป็นผู้สูงวัยเนี่ยเราก็ต้องตรวจตาบ้านช่องแล้วก็ เก็บนู่นเก็บนี่นะคะ บางทีต้นไม้ที่เราไม่ได้ปลูกมันขึ้นมาเราก็ไปถอนออกเนี่ยเขาก็บอกไม่ดีถอนกับมือไม่ได้บอกใครจะไปใส่ถุงมือตลอดเวลานะคะ ก็อย่างเงี้ยแล้วเราเพราะฉะนั้นพอเวลาไปล้างล้างเยอะๆล้างมือเยอะๆJeezzyYนี่ล้างมือแทบทั้งวันเลยนะคะ จับนู่นจับนี่มาเสร็จแล้วเราก็ล้างมือเพื่อความปลอดภัยของเราเองนะดีที่ว่ามือเท้าไม่มีแผลจะได้ไม่มีเชื้อโรคเข้านะคะ เดี๋ยวนี้เชื้อโรคอะไรมันก็เยอะแยะเขาบอกโรคมาจากดินหนอนเหนินอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ รักษาสุขภาพกันนะคะ พูดคุยกันระหว่างวันอย่างเงี้ยนะคะ นี่ เพื่อนก็ให้มานานและเป็นของขวัญปีใหม่เขาบอกว่าตัวแทน JeezzyY เนี่ย JeezzyY เมื่อก่อนทำงาน JeezzyY ลักษณะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ แต่งตัวลักษณะนี้หน้าผมอย่างนี้เขาเห็นมา สามีเขาทำงานบริษัททำพวกเนี้ยส่งออกนะคะเขาก็เลยว่าโอ้เห็นตัวนี้แล้วคิดถึง JeezzyY ให้เลยเขาใส่กล่องมาให้มาเป็นของขวัญอันนี้เขาขายส่งออกต่างประเทศนะคะ เขายี่ห้อของมาร์กนะคะ ขายการ์ดขายอะไรด้วยหลายอย่าง เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อก่อน JeezzyY ทำงาน JeezzyY ก็สไตล์นี้เลย <laughs> วันนี้ก็ห้องนี้จะเป็นห้องที่เก็บข้าวของอะไรต่างๆเนี่ยตั้งโชว์ต่างๆนะคะ ก็มีห้องอเนกประสงค์แล้วก็เอาไว้พูดคุยกันเปลี่ยนมุมมองจะได้ไม่เบื่อนะคะ ถ้าชื่นชอบ JeezzyY นะคะ ก็กดติดตามมาเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนใหม่ก็กดติดตาม เป็นเพื่อนเก่าอยู่แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันนะคะ แล้วพูดคุยกันสบายๆอย่างเงี้ยทุกๆวันนะคะ ก็พยายามไม่ให้ห่างหายไปจากหน้าจอนะคะ ให้มีเพื่อนได้พูดคุยกันทุกๆวัน ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้คุยกันเท่านี้นะคะ
Thank you so much for watching me. Please subscribe, like and share and meet me again.